ใครที่เป็นสายเล่นเกมห้ามพลาดไอเทมตัวนี้เลยนะ และนี่ก็คือหูฟัง PLEXTONE RX สาม Pro เป็นหูฟังเกมมิ่งแบบ in-ear มาพร้อมไมโครโฟนที่สามารถปรับงอได้อย่างอิสระ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูเลยนะ ภายในกล่องมาพร้อมคู่มือการใช้งานและสติกเกอร์จาก Official น่ารักมาก อีกทั้งมีจุกยาง in-ear ให้เปลี่ยนมาถึง สอง ขนาด และหัวต่อที่เราจัดมานะเป็นแบบ สามจุดห้า สามารถใช้กับมือถือคอมโน้ตบุ๊กหรือว่า iOS Android ใช้ได้หมดเลยตัวสายนะลักษณะเหมือนยางมีความเหนียวแข็งแรงทนทานไม่ขาดง่าย และจุดเด่นของหูฟังตัวนี้นะตัดเสียงรบกวนได้ดี อีกทั้งสวมใส่แน่นกระชับ ไม่เจ็บหู และฟังก์ชันตรงนี้สามารถเลื่อนเพิ่มลดเสียงได้ รวมถึงการรับสายและวางสายได้ด้วย และการเล่นเพลงกด หนึ่ง ครั้งคือการเล่นเพลงและหยุดเพลง กด สอง ครั้งคือการเล่นเพลงถัดไป กด สาม ครั้งคือการเล่นเพลงก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเรามาต่อตัวไมโครโฟนเข้ากับหูฟังกันเลยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงจากหูฟังตัวนี้กันนะ PLEXTONE RX สาม Pro ทุกคนฟังเสียงเราแล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหมอีกทั้งไมค์ตัวนี้สามารถที่จะถอดตัวนี้แล้วพูดผ่านตัวนี้ได้ด้วยนะ
และสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังที่ให้มาพร้อมฟังก์ชันแบบจัดเต็มต้องตัวนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม cast เกม หรือว่าดูหนังฟังเพลงนะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยนะสำหรับใครที่สนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะ